สวัสดีค่ะ วิการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> หัวแข็งหัวแข็งพี่น้อง <laughs> วันนี้จะพากันไปไหน สองผัวเมียเนาะจ้ะเนาะ อัน คือมันใกล้จะถึงเวลาต่อวีซ่าของแฟนแล้วนะจ๊ะ ใกล้จะถึงเวลาต่อวีซ่าของแฟนแล้ว ก็เลยพากันเอ่อ ไปธนาคารจ้ะ ไปธนาคาร เอ่อ เพราะว่าแฟนนี่เพิ่นใช้เอ่อ ใช้บัญชีธนาคารเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ใช้เอ่อยอดเงินจ้ะ คล้ายๆแบบว่า ยอดเงินแปดแสนบาทในธนาคารน่ะจ้ะ ถึงจะทำวีซ่าเกษียณได้ ที่นี่แต่ละเดือนนะต้องไปจ้ะพี่น้อง ต้องไปเอ่อ เติมเงินใส่จ้ะ ไปเติมเงินใส่ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้ พันสองพันก็ได้ไม่เป็นไร ก็สิไปเติมเงินใส่ บัญชีธนาคารแฟนจ้ะ การทำวีซ่าเกษียณนี่นั่น เงินในบัญชีแปดแสนบาท ต้องเป็นชื่อแฟนคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์และมาเล่าสู่กันฟังจ้ะ ว่ามันต้องเป็นชื่อของแฟนคนเดียว บัดนี้อันเฮาสามารถถอนได้บ่ ก็คือเฮาแช่ไว้เลยจ้ะ แช่ไว้เลยแปดแสนบาทเนี่ยคือเฮาบ่ได้เอาออกมาใช้หยังเนาะจ้ะพี่น้อง อืม เพราะว่าจะต่อเนี่ยมันต้องมีอายุก่อนต่อสามเดือนเงินในธนาคารนะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับที่ข่อยสองคนนี่ก็คือบ่ได้เอาเอ่อบ่ได้เอาออกมาใช้เลยจ้ะ คือปล่อยไปเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้อันแฟนเรื่องอัน แฟนนี่เพิ่นมีมีแค่เงินนั่นแปดแสนนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่านอกหันเอ่อเป็นชื่อเมียเบิดจ้ะ คือเป็นชื่อข่อยเบิดซุอย่าง แฟนข่อยเพิ่นให้ข่อยรับผิดชอบเบิดจ้ะพี่น้อง อันนี้สิบสามปีแล้วเนาะบ่แม่นว่าหาแต่อันนั้นจ้ะ แฟนไม่ได้มีบัญชีนอกเหนือจากนี้ ให้แต่ก่อนนั้นแค่แบบว่าโอนมาแต่เมืองนอกก็เป็นชื่อข่อยเนาะ โอนเป็นชื่อข่อยมา เวลาแฟนมานั่นเพิ่นสิใช้เท่าใดส่วนมาสามเดือนจะใช้เท่าไหร่สามแสนจั่งซี้กะข้อยก็สิโอนให้เพิ่นสามแสนจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง อืม คืออย่างมารอบนี้ มาหกเดือนนี่เพิ่นสิใช้เท่าใดจั่งซี้ข้อยก็สิโอนให้เพิ่นเงินน่ะ อืม แต่ว่าที่โอนมาจากเมืองนอกก็คือเป็นชื่อเมียทั้งหมดเด้อจ้า แฟนน่ะ ที่นี่อันวีซ่านี่เนาะว่าว่าเรื่องวีซ่าเนาะพี่น้องมื้อนี้วีซ่านี่ถ้าเราไม่มีเงินแปดแสนเฮาก็เอาเป็นนั่นเอ่อวีซ่าเกษียณก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเงินเดือนนะจ๊ะเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนที่สถานทูตออกให้ว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี้ต้องมีเงินหกหมื่นห้าขึ้นไปเด้อจ้ะต้องมีเงินหกหมื่นห้าขึ้นไปเงินเกษียณเขาน่ะถึงจะทำวีซ่าเกษียณได้เป็นวีซ่าเกษียณปีหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเป็นวีซ่าเกษียณปีหนึ่งแต่ในกรณีของข่อยเนี่ยข่อยเลือกอันเอาแปดแสนบาทเงินในธนาคารจ้ะในบัญชีชื่อแฟนคนเดียวเพราะว่ามันสะดวกกว่าจ้ะพี่น้องอืมข่อยสิว่าให้ฟังเรื่องนี้พี่น้องบางคนเขาก็เอาหกหมื่นห้าบาทหกหมื่นห้าพันบาทแต่เราเลือกแปดแสนเพราะว่ามันสะดวกหนึ่งผู้ข่อยอยู่ชายแดนบุญพี่น้องพี่อยู่มุกพี่มุกดาหารกับกรุงเทพมันไกลกันตั้งหกร้อยกิโลเมตรผู้เด้พี่น้องอืมแต่ถ้าข่อยเอาเงินธนาคารนี่ข่อยบ่ได้ไปเข้าสถานทูตเนาะข่อยเข้าธนาคารนั่นมุกหรือว่าธนาคารนั่นเอ่อคำชะอีข่อยอยู่อำเภอคำศรีเนาะจ้ะก็สามารถให้เพิ่นออกใบอันใบรับรองเงินในธนาคารให้เลยเราก็สามารถไปต่อได้เลยหรือว่าไปทำวีซ่าปีได้เลยจ้ะขอให้เงินในธนาคารมันฮอดสามเดือนแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้องอืมก็เลยแต่ว่าอันเฮาก็ต้องไปเติมไว้ทุกทุกเดือนเด้อค่ะเพราะว่าเอ่อบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวต้องมีการเคลื่อนไหวจ้ะอัน <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่เราจามโอ้ยเนาะพี่น้องอืมบัดนี้ของแฟนนี่สิต่อประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมนี่แหละจ้ะต่อครั้งแรกอันนี้ต่อครั้งแรกเดี๋ยวพี่น้องอันเมื่อนี้มันเป็นกำหนดต้องไปเติมเงินใส่บัญชีเพิ่นจ้าก็บ่เติมหลายดอกพี่น้องเอ้ยพันหนึ่งสองพันนี่ล่ะขายเข่ามาบางยานี่ <laughs> โอ้ยเนาะเอาเงินขายเข่าไปเติมมันบัญชีเงินให้แฟนจ้า <laughs> แฮงช่วงนี้แฮงบ่มีรายได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะต้องอันช่วยเหลือกันละสะสองผัวเมียนี่เฮ็ดเอาใดล่ะ ไผบ่เข้าใจเรื่องวีซ่าเกษียณกัน โทรมาปรึกษาได้เลยจ้าเพราะและการสามารถ เอ่อ add เฟซ add เฟซจ้าอันเฟซชื่ออัน Sita สอเสือสระอิตอเต่าสระอา แล้วก็สาวบ้านนาฝรั่งเศสจ้าเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยจ้าเนาะ เดี๋ยวจะเอ่อโทรมาโทรมาแล้วก็กดกระซิบให้ฟังจ้า มันก็มีสองสองแบบอยู่ให้เฮาเลือกอยู่ เอ่อ ในกรณีอันแฟนผู้ใดเพิ่นบ่อยากวางเงินไว้อัน ประเทศไทยหลายนี่ก็ เพิ่นก็เอาแบบเงินเดือนจ้ะบ่เป็นหยัง แต่ผู้อันเพิ่นมีเงินเพิ่นก็เอาวางเงินไว้จ้ะ วางเงินไว้เพราะว่ามันมันบ่ได้เอามาใช้อยู่แล้วพี่น้องเพราะว่าเราต้องเอาไว้ใช้อัน ไว้ตอนวีซ่าจ้ะพี่น้องอันนี้มันคือคล้ายๆแบบว่า เงินบ่ได้ใช้เลยนะเป็นเงินเก็บไปเลย บัดนี้อัน ธนาคารมีน้องคนหนึ่งบอกว่า ฝรั่งทำไมเปิดบัญชียาก เอ่อ เอื้อยเพิ่นว่าฮู้เจ้าคือเปิดบัญชีง่าย ข้อยก็ยังให้แฟนข้อยเฮ็ดวีซ่าเกษียณคือที่เจ้านี่แหละแต่ว่า ธนาคารบอกว่า เอ่อต่างชาติไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้เพิ่นว่าสิ อันพนักงานธนาคารบอกแล้วเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อเจ้าว่าเพิ่นไปเปิดอยู่ไส อันนี้ข้อยบ่ฮู้เนาะ แล้วก็ ในกรณีของข่อยแฟนข่อยนี่เปิด เอ่อบัญชีธนาคาร ตั้งแต่สิบสามปีที่แล้ว คือแฟนมาเมืองไทยปั๊บ มาครั้งแรกมาเดือนหนึ่ง พอมาครั้งที่สองก็มาเจออันข่อยนี่ละมาเจอข่อยละ ข่อยก็พามาอำเภอคำศรีนี่พามาบ้านนี่แหละกะเปิดบัญชีเลยจ้ะ คำชีธนาคารกรุงไทย เพิ่นเปิดให้เลยพี่น้อง อืม ไม่ได้ยากอะไร เอาข่อยก็เลยบ่ฮู้ว่า ทำไมถึงยาก แต่ว่าสิเว้าเรื่องกรณีหนึ่งคืออันซุมื้อนี่เนาะ ในกรณีทุกวันนี้นั่นเคยถามธนาคารจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิถามให้อีกรอบนึงเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอีกเป็นคลิปนึง เอ่อ มื้อนั้นนั่นข้อยอยากเปลี่ยนธนาคารน่ะจ้ะเปลี่ยนจากอำเภอคำชะอี บัญชีฝรั่ง จะเอาไปเปิดที่โรบินสันมุก ไอ้ถามพนักงาน พนักงานบอกว่า พี่มันเปิดยากตอนนี้นะคนเราว่าสินะ เปิดยากนี่หมายความว่าขั้นตอนมันเยอะ อืม ขั้นตอนมันเยอะเพราะว่ากฎหมายเราก็เข้มข้น แข็งแรงมากขึ้นกฎหมายกฎหมายสำหรับต่างชาติสำหรับต่างด้าวเราน่ะ เพราะว่า เอ่อภาครัฐเราน่ะเขา เอ่อเขาสิเคร่งครัดนะจ๊ะเพราะว่าเขาย่าน ย่านต่างชาตินี่เอาเงินมา ฟอกด้วยจ้ะพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องป้องปายคนสิเล่าให้ฟัง ภาครัฐเฮานี่ย้านฝรั่งนี่เอาเงินมาฟอกจ้ะ ย้านเป็นเงินผิดกฎมงกฎหมายเขา เพิ่นก็เลยอาจจะธนาคารนี่อาจจะ เอ่อ สิเปิดบัญชีให้ต่างชาติ ให้ต่างชาติ ให้ต่างด้าว ให้ฝรั่ง ให้หยังนี่สิ สิยากขึ้นจ้ะพี่น้อง สิยากขึ้น แต่ว่าในกรณีนี้คือความเข้าใจของข้อยเด้อจ้า ข้อยคิดว่าถ้าแม่นว่าเราไปเปิดอยู่อย่างอ่าสถานที่ท่องเที่ยว ภูเก็ต ภูเก็ต พัทยานี่ มันน่าสิเปิดง่ายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าธนาคารนี่เขารองรับคนต่างชาติอยู่แล้ว เขารองรับ เอ่อ คนต่างชาติที่เอาเงินมาฝาก เอาเงินมาลงทุนอยู่แล้ว เขาน่าจะเปิดง่ายจ้ะพี่น้อง อืม ง่ายแต่ว่ามันก็สิมีกฎเกณฑ์หลายหรือว่าเอกสารหลายเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ อืม คือธนาคารเขาก็สิเฮ็ดรัดกุมกว่าหั้นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันผู้ใดแฟนสิเฮ็ดวีซ่าเกษียณ มาก็ต้องมีเงินฝากในธนาคารเด้อจ้า ชนิดแรกก็คือประเภทแรกก็คือหนึ่งมีเงินฝากแปดแสนบาท เอ่อ มีกำหนดอายุสามเดือนขึ้นไป อืม ถ้าเจ้าบ่มีเงินแปดแสนก็คือใช้เอ่อ เงินเดือน เงินเดือนเกษียณนี่หกหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าถึงวีซ่าเกษียณเด้อจ้า วีซ่าเกษียณมีอายุหนึ่งปีจ้า มาแชร์ให้เว้าให้ฟังเรื่องธนาคารจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายจ้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ